จินดารา
สบายดีพี่น้อง มดแดงจิราพรค่ะ มื้อนี้นะคะกะว่ามีหยังค่ะมาเว้าโซเลกัน สิมาแจ้งคิวนะคะ วันที่ 12นะจ๊ะ
11 12
12 12มื้อ12 เดือน 11 นะคะ 12 เดือน 11 พ้อกันแน่นอนกับมดแดงจิราพรแล้วก็พี่ตุ๊กตาท็อปไลน์ อยู่ร้านอาหารอยู่ที่แฟเฟียวนะคะร้านอาหารจินดารานะคะ
จินดา
สวัสดีผู้ที่เขามาแล้วเด้อ มื้อนี้ เข้ามากันแบบสาวสาวสาว สาวสาวๆเยอะมากนะคะ มาแบบกลุ่มแก๊งนางฟ้า
นางแบบที่มาจากเมืองไทย
แก๊งนางฟ้าวันนี้นางแบบมาแต่เมืองไทยมาแต่เมืองไทยสวยมาก
วันนี้เรามีนางฟ้าเพิ่มมาอีกหนึ่งองค์นะคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นางฟ้านะคะ ที่นี่ของเรามีนามสกุลด้วย
ว่าจังใดคะ
นางฟ้ายาพิษ
ว้าย
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาบอกคอยบอกนามสกุลผู้ชายนะคะ ก็บอกไปว่านางฟ้าซื่อๆว่ายาพิษ
คบกันแล้วเขาจึงบอกค่ะ ดี
แต่ว่ามันกระสายไปแล้วในเมื่อเขาได้เสียตัวให้เขาแล้ว
เอาตี
จ้าเสียตัวให้ผัวเขา
มวยต้องเป็นตายาน
เราก็มาแนะนำนางฟ้าองค์ใหม่กันเลยนะคะ
ได้ค่ะ
พี่ตั้นค่ะ ค่ะ
You welcome
ลุคไลท์แม็กซี่กันนะคะ
ฮะ
I can speak Thai.
โอ้เว้าไทยได้ด้วยนะคะ
โอ้บอกไทยบอกไทยได้อยู่
ว่าได้จังใดเหมือนเสาแล้วกินหยอดมัน
เป็นอะกับปนปลาทู
พวกเราก็ได้นะ
กับปลาสมตีล้างมือเราไปเนาะโอ้ยังเหม็นอยู่ดิ
เหม็นจังได้หอมตะละ อุ้ย กังหันสวยนักมากเลยก็แมน
อีหลีล่ะยาย
ป้าดพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งกังหันจ้า
มาเบิ่งกังหันบ้านหมูเจ้าพี่น้อง
เอาพวกเขาบ้าง
เออ อ้าวไม่ก็นะ
สวยมาก
อันนี้ล่ะคือทอดบ้านเกิดเจ้าของแม่ล่ะ บ้านเย่ที่อยู่อันน่ะนะดอยอินทนนท์น่ะแม่
หมองนี่แม่นหมองที่เข้าไปถ่ายแบบบ่เอ่ยตุ๊กตา
Yes บ่แมนคนละทางคนละสุด
เย่ แต่ว่าเป็นกังหันเดียวกันว่าซั่นเพิ่นว่า
แมนอยู่นี่เพิ่นใส่พลังงานลม
ด้านหลังก็มีนางฟ้านะคะ นางฟ้าสองคนข้างหลัง
มีพี่เป็ดนะคะ
จักนางฟ้าหรือขายลอตเตอรี่บ่เนี่ย
กับพี่จับ นางฝากก็มีอาชีพเสริมได้ล่ะ
ซั่นบ่ สวัสดี สวัสดีที่เขามาด้วยค่ะผู้ที่เขามาทักทายกัน เขียนเข้ามาทักทายกันได้นะคะ
หัวหน้าแก๊งมายัง ไม่เป็นไร
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยโทรกลับ
วันที่ 12นะจ๊ะพี่น้องอย่าลืมมาพ้อกันเด้อค่ะ อยู่ที่แฟเฟียว อยู่ร้านอาหารจินดาราเด้อค่ะร้านอาหารจินดาราม่วนกันแน่นอนกับมดแดงจิราพรและก็ตุ๊กตาท็อปไลน์เจ้าของผลงานเพลงหลายๆผลงานเพลงนะคะเพราะว่าสีเป็นอยู่กับน้องสีดีคือเขาบอ สาวใคร หวีน้องด้วยล่าสุดสิกันบอ สิกันบอนั่นบ่รู้มาถามกันต่อหน้ากันไปเลยว่าสิกันบอนะคะ
ไอ้ยา
สิกันผมบอนะคะบางท่านว่าโอ้ยอย่างน้อมดแดง ตัดผมแล้วจะกันผมไหมนะคะ เพื่อสิได้เป็นทรงสิได้ดูสวยงามพระรามแปด ว่างได้ยายตุ๊กตา
มื้อนี้นะคะ อยากจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องผู้ใดนะคะ ที่คิดฮอดคิดถึงหมู่เฮาสองคนหรือว่าท่านใดนะคะ ที่มาชมย้อนหลังแล้วก็ คิดฮอดอยากจะเห็นหน้าหมู่เฮานะคะพอที่แฟเฟียวนะคะ ร้านจินดาราณวันที่ 12 นี้ที่จะถึงนี้นะคะ วันเสาร์นี้อย่าลืมนะคะ พบพ่อแล้วก็ห่อใบลอยนะคะ ไปโชว์นักร้องกันได้ว่าตั้งแต่มาหนีว่าเน้นใบลอยจักเทียเห็นแต่ใบบาทกับใบซีฟนะคะ ใบลอยก็เห็นอยู่ในหลังของพี่จัน
แม่นวะ
จ้ามื้อนั้นเราพาไปหยอดสล็อต
ไปยอซะ
เรามาแลกเงินพะนาลาออกมาผัดเป็นปีขาวๆเขียนว่า 0.00 มาสั่น
แน่ ยัง
แปนพะนะ
คือมีการพรีเมียมพุ่นเด้
เรามีการพรีเมียมตัวละนอนทั้งเทิงแล้ววะ
ตันเดอร์ ผู้ใดอยากพ้อมดแดงกับพ่อกันยิบแฟเปี้ยวคันผู้ใดอยากพ้อพี่จันพ่อที่ได้ที่ตันเดอร์เด้อ
โอ้คือวางสันแล้ววะ
คาสิโน
ว่าไป
เว้าเล่นซื่อๆเนาะจ้าเนาะที่จริงพวกเฮาก็บ่แม่นคนจังซั่นแต่ว่าเป็นคนในนั้นเลยนะ
เรื่องจริงอะเราบอกเลย แน่นอนละล่ะโกโก้แซ่บๆขอบพระคุณโกโก้ที่นี่นะคะ
สำหรับผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมแซวโอ้ยสวัสดีค่ะพี่ตั้นโอ้ยอยู่น้ำกันนี่แหม
อันนี้ก็เป็นนางฟ้าองค์สุดท้ายของเรานะคะองค์สุดทอง
นางฟ้าคนนี้ก็ยังโสดนะคะ
ยังโฉดนะคะ
นี่สวยเสมอ สวยๆจังสี่โสดได้จังใดเนี่ยโอ้ยผู้ชายนี่นา
สวยบ่ถือทหารล่ะ
ผู้ชายนี่ตาบ่ดี
แปลว่าอะไรวะสวยไม่ถูกทหาร
สวยบ่ได้เวียกได้งาน
สวยไม่ สวยแต่ก็รอดเข่งไง
อ๋อ
ค่ะมื้อนี้นะคะบ่แม่นว่ามีแค่พวกเฮาเท่านี้นะคะก็สิมี
เสียงอะไร
ป้าด้วยนะคะ เจ้าของเคียงเจ้าของเคียง สวยค่ะ คุณป้านี่สวยตลอดนะคะสำหรับผู้ใดที่สนใจคุณป้าของเฮาก็โสดคือกันค่ะมื้อนี้เบิดคันรถนี่โสดเบิดแม่นแท้คนทางหลังโสดเสมอโสดตลอดเวลาโสดไปซั่วชีวิตอีหลีป้าเป็ดของเฮา
โอ้
โสดคักโสดแน่
โสดบ่ได้พูดได้เกิด โสดบ่ได้พูดได้เกิดกันเลย
โอ้ย
โสดเสมอ
ปากแตกก็ไม่พูดเอามันว่า
อะไรตัวนั้นล่ะ
เมื่อนั้นก็ย่างไปล่างรถไฟอุตส่าห์สิมีรถไฟแล่นไกลกับป้าเป็ดก็บ่มีจักคัน พี่น้องเอ้ย ตอนนี้พี่น้องก็ เขามาทักทายกันบ้างแล้วนะคะ
โอ้พี่จันเข้ากล้องพี่จันก็โสด
พี่จันกะโสดนะจ๊ะ
พี่จันก็โสดโสดยันโชเฟอร์เลยนะคะส่วนใหญ่ที่นั่งอยู่ที่นี่นะคะไม่ใช่โสดธรรมดา
อย่าโซเฟอร์ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
เพราะเป็นโสดธรรมดาได้ล่ะ
พี่ยาค่ะ
อย่าไม่สนใจ
เราสนใจบ่ได้เราทางโค้งนะคะ
ค่ะ
ทางโค้ง
ไม่ได้โสดธรรมดานะคะเขาเรียกว่าโสดพิเศษ
เป็นจังไหนจ้ะ
โสดแบบถึกทิมถึกฟ้า โสดแบบไม่ได้พูดได้เกิดขึ้นมาพี่น้อง
มันเข้ารถนี่แม่นเบิร์ด
จ้าส่วนใหญ่นะคะพวกเราโสดแบบนี้เพราะว่าพวกเราดีเกินไป
โอ๊ย เออ ใช่ไหม
ผู้ชายส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยจะคู่ควร
เลิกพูดได้ไหม
จริงเหรอ
ค่ะพวกเราก็เลยลอยคอลอยคอรอคอยอยู่ที่นี่
อะ
กันต่อไป ขอพระไทยเทวดานะคะที่ไม่ประทานคู่มาให้เรา
พอเข้านี่มีเป็นแผนกด้วยค่ะแผนกเว้าแผนกหัว
แผนกยู่แผนกกิน
แม่นแท้พวกอยู่ทั้งหลังที่โผล่มาพอวนี่เราได้สองซิมเด้ เรียนตุ๊กตา
เราได้สองซิมแบบได้ล่ะเราเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ใส่ได้สองการ์ดป่ะ
บ่แม่นโทรศัพท์จีนบ่คะ
แม่น
<laughs> ยี่ห้อยังก่อน
ไม่รู้ของจีนอะใส่ได้สอง
พอหยอกเรื่อยเนาะจ้ะว่ามีหยังดอกอะปกติอุ้ยสวัสดีพี่จันค่ะเขามาเบิ่งผุนอ่ะโอ้ยเขาเบิ่งเจ้าของ เอาเบิ่งข้างๆพี่จัน
แน่มีทำมือ อะไรคนขับนั่งขับ
ของพระไทยเทวดานะคะ
ของเพลงสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ จากนาตั้งแต่ออกโรงเรียนบ่ได้ขีดเขียนทำเฮียนต่อพายกระเป๋าขึ้นรถบขสมาอยู่กทมเป็นลูกจ้างรายวัน เก็บเงินเก็บทองสร้างตัวตามฝันจนเวลาผ่านผ่านจนว่าลืมข่าว น้องตื่นคุยเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่อยากม่วนนำกันเด้อ อยู่ที่แฟเฟียวนะคะวันที่12นะคะ12พฤศจิกายนนี้พอกันแน่นอนกับมดแดงจิราพรอยู่ที่ร้านจินดารานะคะพอกันกับเอื้อยตุ๊กตาพร้อมอยากมาขอเบอร์อยากมาเดาใส่เหล้ามาโหลดพี่น้องวันที่12เด้อ 12เดาเอาเต้นนะไหมคะ
มาเดาใส่เลยบ่ล่ะ เออ
หรือจะเต้นบาสลบแบบย่อหรือว่า <laughs> เด้ง
ว่าสลบไซยอกับมี่
จ้าบาสลบใส่ย่อ
ก็โอเคอยู่นะคะ
แมนค่ะ
ขอบพระคุณหัวใจแล้วก็ไลค์จากพี่จันที่อยู่ข้างหลังของเราด้วยนะคะถ้าขนาดเราเงยหน้าแล้วยังไหลได้ได้ล่ะเราเก่งยี่หลี ป้าดเอาพี่เป็ดซะบ่
โอ้ย
ว่าอยู่แล้วคือนิ่งแท้วะ
โอ้ย
บอกเขาว่าปฏิบัติการ
นี่ล่ะยามนอนแล้วก็ว่านอนนี่คุยกันก่อนคุยกันก่อนนอนอยู่กับคุยกันโอ้ย
เมื่อคืนพี่หลับก่อนสบายไป
ช่างนึงกัดเขียวกวดกวดช่างนึงยังเบาอยู่
ผู้หนึ่งดื่มไวน์แล้วผู้หนึ่งเมาซะได้เหรอเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
คือว่าจังสัน
พี่จันเราเมาไปเมื่อคืนเราเซ่
โอ้พี่จันก็เมาเป็น
พี่ตันดื่มพี่จันเมา
เออเออพี่เป็นคนดื่มพี่จันเมาให้กินยาแก้แพ้ดันเมาดูสิเขากินแล้วง่วงไปนอน
เออเมาจะต้องมีคนไปส่งแม่นบ่ สวยเสมอนะคะพี่ตันของเรานะคะอุ้ยเป็นสาวเก่งสาวหวานทำอาหารก็อร่อย
กินเหล้าก็เก่งเก่ง
confirm confirm ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอันน้ำจิ้มบักม่วงนะคะผู้ใดมากินบักม่วงเอ้ยจีบไปเด้อพี่น้องเด้อผู้นี้เด้อ แซ่บคักแซ่บแน่ confirm แบบปะเป็ดเห็นบ่เรากินจะเล่าอ้วนปุ่นนะหน้าเราจะมาเป็นส่งละ กิโล พวกหนูก็เป็นคือกัน ขอบคุณหัวใจโอ้ยจากพี่จันอีกแล้วโอ้ยจากพี่เป็ดซะสัน คุณนะคะแล้วนางอยู่ข้างหลังแล้วก็กดไลค์เจ้าของ
ค่อยกดแชร์เลยแหละพี่เป็ดแชร์ยัง
เรื่องของเฮาสองคนก็จบตั้งโดนแล้วเด้น้ออายแต่เป็นหยังหัวใจ จึงลืมบ่ได้
ของข่อยเนาะล่ะเนาะ
สั กที
เอาแห้งๆเนี่ยแม่บ่ได้ยินล่ะ
อายทิมน้องไปมีผู้ใหม่
เออ เออโอ้ยเนาะ พี่หลาเอาพอดีพอดีแม่นาง
ย้อนว่าอายว่าน้องบ่ดี
เออ
ต้องใช้เวลาอีกกี่ปี จังสิลืมอาย เป็นผู้สาวเก่าโดยบ่ได้ตั้งใจอายมีผู้สาวใหม่น้องก็ฮู้ดี เลิกกันมาสิเกือบปี ก็ลืมบ่ได้
จากใจผู้สาวเก่าที่น้อง
เร็วๆกำลังขึ้นนะ
จากใจผู้สาวเก่าว่าน้องลืมเจ้าบ่ได้ดอกเด้อ
เออ พี่น้องอย่าเฝ้าออกไปค่ะเขามาไหมค่ะเขามาไหม
บางวันยังเพ้อ แอบกดเบอร์สิโทรหา ลังมือส่องเฟซ ก็เฮ็ดให้น้องเจ็บใจ เห็นรูปเขาคู่กับอาย แต่เว้าหยังบ่ได้
หัวห่วยคือมาเต็มเลยมัน
ย้อนน้องแค่ผู้สาวเก่า
เอ ออย่าไปแค่ภาษาผู้ชาย
โอ
จังสิล่ะล่ะ
้
ผู้ชายไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่จะไปแคร์ทำไมคะ
เอออย่าว่าจังซัน
เอาผู้ชายถ้าผู้ชายเป็นแม่
คันผู้ชายเป็นแม่ก็แย่แล้วนาง
โอเค
ระวังมันลักเสียในจะไปใส่มันเป็นหยัง
โอ้ยเออข่อยก็ว่าอยู่มือนึงฮะเทียแม่ข่อยก็ว่าเอ้าเจ้าคือใส่เสียในข่อยมันบอกพ่อข่อยไหม
เรื่องในครอบครัว
เอาเถอะ
อย่ามาเว้าเล่นเว้าหัวมันสิบาป
เออมันก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับหัวใจโอ้จากไทยเดียวกัน
ใครกดเนี่ยกดไลค์แล้ว
พี่จันเรามักเพลงนี้ตัว มักเข้าไลน์กับไปโลด คันมักเขาหลายอายก็ไปโลด สิมาขอโทษแล้วแอบคบเขาไปเพื่ออีหยังเอามาตอนนี้ก็ได้
แตกใบลอย ตอนนี้บ่ทันมี
หรือว่ามีความสุขหลา
ขาสลอดใจ
ย ที่ได้ตัวหน้าตัวหลังเว้าแต่ละอย่างบ่เคยเฮ็ดได้
เออ
เผลอเป็นบ่ได้
เป็นจังไดล่ะ
ลอยไปแอบแสบ เฮ็ดกันแจ๊บแสบปากบอกว่าหักจากหักแบบใด
อ่า
พอแล้วกับการต้องทน เฮ็ดดียังโดนนอกใจ บ่อยากเป็นควายให้อายตัวต้ม คันมักคนใหม่
เออ
ก็ไปทำแม่สิแค่คนเก่าเฮ็ดหยัง
นี่ล่ะเขาว่ามีเสียงบ่ซ้ำกัน
ถึงน้องเจ็บคักได้นะ
นี่ล่ะเขาว่ามือมีกเมาเอาแต่สิตูดบ่ลุ่ม
มือมิกเมาอีหลีเด้ <laughs> มือนั้นเฮาไปงานนำกันเนาะ
พี่เป็ดพี่เป็ดนี่อยู่ในกรอบตลอดนะ
มือมิก ใช่
ขายยังไงก็มีพี่เป็ดขายลอตเตอรี่ที่ไหน
แม่นเราจ่ายหลาย
เราเอาเ
พี่เป็ดขายลอตเตอรี่ที่ไหนคะ
งินใต้โต๊ะ
อยู่กรุงเทพขายลอตเตอรี่ที่ไหนคะ
สวนจตุจักรค่ะ
เขาให้ขายด้วยเหรอ
อ๋อแถวนั้นเพื่อนเยอะ
<laughs> ไป
ช่วงนี้เขาจับเพื่อนไปปล่อยนี่แถวนี้
เอ๊ะ
เขาเอาเพื่อนฉันไปปล่อยแถวไหนไม่รู้ไม่ได้ไปตามดูเพื่อนเลยช่วงนี้
สำหรับผู้ใดที่เขามาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันได้นะคะเขามาเขียนทักทายกันอยากสิถามสิสอนเรื่องอิหยังของผู้ใดก็ได้นะคะเขียนมาเลยนะคะสิตอบให้นะคะ
ค่ะ ค่ะตอบได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองนะคะเพราะว่าเฮานี่เป็นเขาเรียกว่าเซเลบได้ล่ะ
แม่นแล้ว จ้ะ
เซเลบนี่หมายถึงว่ารู้ไปทุกเรื่องซอนลอแซแล
อืม
เรื่องของเข้าเจ้านี่รู้ดีเรื่องซีรีส์เข้าเจ้าผิดกันรู้เมิดนะคะเออจ้า
แม่น เจ้าสันบ่
เรื่องตัวเองนี่อย่าถามค่ะบ่ค่อยรู้
ติดตามตลอด
จ้าติดตามตลอดบ่ว่าสิเป็นเรื่องผู้ใดขึ้น status รูปสีดำหรือว่าโพสเสาโพสหงอยนี่เอกสิไปตูดเบิ่งย้อนหลังว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์อีหยัง
เอ้ย แม่น
ตูด
ผู้ใดเกี่ยว
บ่
ย้อนหลังไปวะ
ของแน่ เออ ตอนนี้ก็มียอดคนเบิงอุ้ยพลังเงียบเนาะพี่น้องเงียบคักเงียบแน่เนาะ
แสนแปดพุ่นน่ะ
มูเจ้าเบิ่งนี่บ่คอมเมนต์ข่อยเลยเนาะกดไลค์แน่จักน้อยนะคะ
ป้า
กดไลค์ถือใจกดไลค์สั่งก็กดไปพี่น้องตามใจตามสบายภาคว่าเถาไป
แม่นอยู่
เอาที่สบายใจท่านผู้ชมเลยก็แล้วกันตอนนี้มียอดชมบุ้ยแสดงว่ามีประชาชนอยู่ในรถดีลาส้มกันเอง <laughs> ขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับหนามา <laughs> สามา
นามา
บอก
สำหรับแกงนางฟ้ายาพิษ <laughs>
โอ้ย ตุ๊กตาไปเล่นตลกไปลูกไป
นี่
เสียงก็เพราะ
นี่นี่
แล้วว่าเมื่
นี่ขนาดเบิ่งเที่ยวหน่อย
อวานนี้เข้าไปนะเงียบ คิดถึงเขาแล้วว่ามีตัวตลกมา
ตัวตลกเลยเห็นไหม
เว้าดูหลายเขาเจ้าก็สิหาแนวมาให้อมละล่ะพี่น้อง
ๆมักขาดบ่ได้
ผู้ใดสั่งข่อยว่าข่อยเว้าหลายก็หาใหม่ไม่ข่อยอมเด้อ
เด้
ขาดแคลนเด็กอมอะไร
เออ
อมฮอนว่ะ
อมฮ้อน
อมฮ้อนอมหยังก็แล้วแต่อมหยังมันแซ่บก็มันนั่นละ
ฮ้อนก็ขอแบบแทงเด้อล่ะเด้อใหญ่มักมันจังได้อมโดน
สั่นวะ
มันจังได้อมโดนตะละ
บอกไว้เลยนะคะถึงหน้าจะปวกแต่ก็สะดวกทุกเวลา
ไอ้ยะไอ้ยะ
อันนี้สโลแกนแกงพวกเฮานี่ทุกคนเลยนี่เราบอก
บอกดู หน้าว่าปวกเนี่ยนี่
ถึงจะไม่สวยเซ็กซี่แต่ก็ไม่เคยว่างนะคะ
เป็นคงไม่มีสโลแกนแต่ถ้าได้เป็นแฟนก็จะเข้าใจนะคะ
ไอ้ยะโอ้มุกเยอะได้วะ
ไม่ได้สวยแบบเฉียบขาดแต่รับรองว่าเด็ดขาดและบาดใจ
ถึง ถึงนมจะแบนก็ชอบอันทำแขนนะพี่
อันนี้ไม่ไหวนะตุ๊กตา
ไม่ไหวใช่ไหม
อันนี้โหดไป
เออโหดไปแต่ว่าแถวนี้มันก็ต้องเข้าใจนะพี่นะแถวนี้มันก็แดนเม็กซิกันเนาะ
บอกไว้เลยนะคะคนที่ดูอยู่ถ้าท่านกินเหล้าท่านจะเมาแต่ถ้าท่านกินเราท่านจะมันนะคะ
ค่ะสำหรับใครที่ถือศีลนะคะก็ออกไปนะคะเพราะว่างดโลกสวยนะคะ18บวกนะคะช่วงนี้ ติดเลทนะคะติดเลท
โอ้ยอยู่ตุ๊กตา2 วันสำลัก2 วันเลยอ่ะ
โอ้ยไม้ติดคอนะคะ
ว้า
อีหลามือนั้นเนี่ยไปขูดหินปูน
เป็นยังไง
บอกว่าหินปูนไม่มีอสุจิเยอะมากมันว่า บอกเล่นเด้อพี่น้องกระทะลึ่งตึงตังนี่ละแนวมันได้หัวได้มวนพี่น้องอย่าคิดว่าหมูเฮาเป็นคนลามกนะคะหมูเฮาเป็นคนจกกับเป็ด
เอ้ยนี่
บอกเล่นบอกเล่นเขาว่าโอ้ยศิลปินอีหยังคือว่ามีความเคียมเนาะ
เอ อ
เอออันนี้ละซ้ายห้าพี่น้อง
ความเกียมของเขากับบ่มี
ค่ะตอนนี้พวกเราได้มาไลฟ์นะคะไลฟ์สาระนะคะนี่ละ
<laughs> นี่ละไรสาระของแกพี่น้อง
พวกท่านดูแล้วนะคะพวกท่านจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรในสมองนะคะจบแล้วจบไปพี่น้อง หัวว่างเปล่าค่ะแต่สิบ่มีหยัง
สวัสดีคุณแม่วันนี้ค่ะ
สวัสดีคุณแม่วันนี้นะคะ
นี่
คิดฮอดได้แม่
เขาแชร์ไปเพื่อนเขาดูต้องหลายคน
ขอบพระคุณสวัสดีเพื่อนพี่ตั้นด้วยนะคะ
คิดฮอด
นั่นไง
สวัสดีเพื่อนพี่ตั้นคนที่มีมอเตอร์ไซค์คันแพงๆด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะต้องการคนซ้อนก็คนนี้เลยนะคะ
ค่ะเกาะแน่นๆค่ะพี่
ก่อน
เกาะแน่นๆอย่างปิงนะคะ
ออฟอย่าหูเบานะออฟ ออฟอย่าหูเบานะ
ออฟโสดใช่ไหมคะตุ๊กตาสลาว
ไม่โสดไม่โสดออฟไม่โสด
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นปรปักษ์กับบ้านใหญ่นะคะ
ค่ะ
ค่ะดูแลได้ทั่วถึงนะคะ
ขั้นว่าเป็นแฟนก็บ่เป็นอย่างดอกอายเป็นสู่ทางใจก็ได้คือกันนั่นละเนาะ
แต่จะได้สิได้กินเป็นแต่สู่ทางใจเมื่อผ่านตลาด
เอา
เดี๋ยวนี้เขาเศร้าเป็นสู่ทางใจเขาเป็นสู่ทางกายกันแล้ว
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปบัดได้เร็วๆหลายไก่สิตื่น
มึงข้าแต่ควายเป็นควายไปแล้วไม่จังหนีหมด
เนาะ
เดี๋ยวนี้เขารวบตึงตั้งโกะโลด
เอาบ่มีการขอเบอร์ขอไลน์ add เฟซกันก่อนบ่เฮียงได้สัตว์
บ ย่างไปไอ้สิกันบ่
อังสั่นเลยบ่
นะ ไว้
ไอ้สิกันบ่สิกันสิกันบ่ไอ้ ตอบมาไวๆสิได้ไปหาไม่ เสียเวลาว่าสันเดชคนว่า สมัยนี้มันเป็น
ไอสิกันบ่จะเขินยังดอกสาถามมันเป็นคำถามประจำ ไอสิกันบ่ สิกันบ่นะคะสำหรับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของมดแดงนะคะผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของเอ้ยตุ๊กตาก็มีคือกันนะคะผัวบ่เร้าใจนะคะ บ่เร้าใจอีหลีเราได้โสดเห็นบ่เนี่ย
ค่ะ จะมีเอาไว้ทำไมผัวบ่เราใจ นอเจ้า มือใดก็กินแต่เหล้าเฮ็ดหน้าเท่าๆ แล้วเซ็งลาย
อืม
เมามานอนเมื่อสภาพน้ำกะบ่อาบเหม็นป่านแห้งตาย
อืม
นับมือแห่งเปิดแห่งนายผัวใส่บ่ได้การบ้านบ่ทำ
อืม
บาดเบิงผัวไทยบ้านเพิ่นเฮ็ดหน้าเปิ้นเวินกล้ามเป็นปันปันเสียงตาแนมเบิงผัวฉันเมาได้ทั้งวันเหมือนมือหอดคำ
แม่นแล้ว
แช่ไปเรื่อยๆให้ผัวได้ยินพี่น้องบ่ต้องด่ามันเปิดเพลงนี้แล้วก็แล้ว
สำหรับผู้ใดอยากเบิ่งเต็มเพลงนะคะเต็มผลงานเพลงของเฮานะคะเข้าไปเบิ่งได้ใน YouTube ข่อยว่านะคะหลายหมู่และสิว่าอีกเด้อล่ะ
อย่าเมานะคะหลายล่ะ
ซั่นบ่
จ้า
ให้วางได้
เดี๋ยวเยซูกาแล้วสิว่า
ส่วนผู้ใดอยากติดตามนะครับก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube นะครับ <laughs> หมอยนะคะเนาะ เนาะพี่จัน
ค่ะ
ขึ้นฮอดนางฝากขึ้นฮอดทุกคนน้ำแม่ว่าคุณแม่วันนี้นะคะขอบคุณค่ะคุณแม่ผู้นี้ว่าอย่างนี้ enjoy
Enjoy and จอแตก
and have
Have fun มาสั่นแม่มันนี่เพิ่นบอกให้อย่าไปฟันไหมล่ะ
fun have fun โอเค
เอาเช็ดจังไดล่ะสิได้ฟันมือนี่ตายแล้วเพิ่นบอกว่า have fun มาสั่น
มันบ่แมนมันก็ละความหมาย
เพิ่นว่า enjoy ก็ไปหาฟันเด้อสั่นห่วยตายแล้ว
ฮะ
การบ้านใหญ่
หายได้เด้อเจ้ามื้อนี้สิไปหยังเกาะ สะพานหยังเกาะ
สะพานโกลเด้นเกต สะพานแดงเพิ่นว่าให้ไปนับลวดสลิงแล้วก็มาซื้อเลขเด้อพี่น้อง
เขามีบอกไว้แล้ว
นับแล้วเจ้าก็อย่าลืมมาแจ้งเลขเด้อ
เดี๋ยวสิบอกพี่น้องว่ามื้อนี้ตัวใดดีนะคะ
จ้า
จากเจ้าแม่ปากแดงมื้อนี้เจ้าแม่สะพานแดงมาแล้วมาด้วยตัวเอง กันผู้ใดมานี่แล้วบ่ได้ไปโกลเด้นเกตถือว่ามาบ่ฮอด
จ้า
แล้วก็มีอีกอย่างก็คือ เขาเรียกว่าเรือนจำอยู่เทิงเรือได้ล่ะ
จ้าฮะ
ตะกี้เขาเจ้าเอานักโทษไปขังไว้
บ่
เดินจันไอ้กลางน้ำใช่ไหม
เทิงเรือ ใช่ค่ะเรือนจำ
เดี๋ยวก่อนเขาเรียก
เลื่อนจำ
เรือนจำ เรือนจำจำริบ
เออ
เรือนจำ
มันชื่อเกาะอะไรนะคะพี่อมรา
ไปว่าจำริม